ข่าวหุ้นสั้นขยันซอยประจำวันนี้ขอเสนอ ccet บริษัทแคลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายส่งออกชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองนะครับโดยในวันนี้นะครับวันแรกของสัปดาห์นี้ก็โอ้โหปูเซ็ตเราย่อลงมานะครับหลังจากที่มีการ rebound เด้งขึ้นไปเมื่อ week ที่แล้ว ก็วันนี้ปูเซ็ตลดลงไป 7 จุดเลยนะครับ แต่ว่ามีตัวหนึ่งที่ช่วงบ่ายอยู่ๆก็โดดขึ้นมาอย่างรุนแรงเลยนะครับ ก็คือตัว ccet วันนี้บวกไป 14%ปิดไปที่ 6 บาท 10 สตางค์โดยช่วงเช้านะครับตัว ccet เขายังอยู่บริเวณสีแดงสีเหลืองอยู่เลยนะครับ แต่ว่าพอช่วงบ่ายปุ๊บก็มีแรงซื้อเข้ามากระหน่ำเลยนะครับ นั่นก็เพราะว่าสาเหตุหลักก็คือการที่ ccet มีการประกาศข่าวผ่านทางตลาดหลักทรัพย์นะครับ ถึงยอดขายของเดือนที่ผ่านมานั่นเอง ตรงนี้นะครับ เพราะว่าตัว ccet เนี่ยบริษัทแม่ของเขาอยู่ที่ไต้หวันนั่นเองนะครับทำให้กฎของตลาดหลักทรัพย์ไต้หวันเนี่ยเขาจะมีการประกาศยอดขายเป็นรายเดือนนะครับ แตกต่างจากหุ้นตัวอื่นที่อยู่ในตลาดบ้านเราที่กฎนะครับจะประกาศยอดขายพร้อมกับงบเป็นรายไตรมาสนะครับโดยในส่วนรายได้ที่เขาประกาศออกมาของเดือนกันยายนนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอ้โหเติบโตขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนสิงหาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลย ก็ทำให้วันนี้ช่วงบ่ายมีแรงซื้อเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ บวกกับการที่ตัว ccet เนี่ยก่อนหน้านี้ย่อลงมาแรงนะครับจาก 10 กว่าบาทเลย ลงมาเหลือ 5 บาทนี้ก็ต้องบอกว่าหายไป 50%แล้วครับเรื่องของกระแสภาษีต่างๆ เรื่องของรายได้ที่คาดว่าจะ drop นะครับ แต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้ drop อย่างที่คิดไว้ ส่วนทางเรื่องภาษีเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่ได้เป็นผู้ส่งออกโดยตรงไปทางสหรัฐอเมริกาขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าตัว ccet ส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ในส่วนของ supply chain นะครับ แล้วก็จะเน้นในส่วนที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบทีวีแบบเครื่องปรินเตอร์คอมพิวเตอร์บางส่วนอะไรอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นตัวที่เน้นทางด้าน AI หรือ Cloud หรือรถ EV เหมือนตัว Delta นะครับ ก็ต้องบอกว่าความเซ็กซี่เนี่ยอาจจะไม่เท่ากับ Delta นะครับ แต่ว่าก็เป็นแนวโน้มที่เติบโตเหมือนกันนะครับ ในอุตสาหกรรมที่ ccet จำหน่ายอยู่ ดูในส่วนของการเทคนิคกันบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่า Time Frame มันเนี่ยเขาย่อลงมาจาก 10 กว่าบาทเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้พอเราตี Fibonacci Retracement เราจะเห็นว่าแนวรับ 5 บาทถ้วนๆเนี่ยแถวๆนี้นะครับก็เป็นจุดที่ย่อ Fibonacci ที่ 61.8%เหมือนกันโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นแนวรับที่มีนัยยะเลยนะครับ ถ้าเกิดเรามองว่าขาขึ้นในระยะยาว time frame มันยังอยู่เนี่ยก็ตรงนี้อาจจะผ่านจุดที่เป็นจุดต่ำสุดรอบนี้ไปแล้วนะครับ มาซูมดูกันที่ time frame day กันบ้างนะครับ จะเห็นว่าสามารถตี trend line ขาขึ้นได้สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราจะเห็นแนวต้านที่7บาท15เนี่ยค่อนข้างชัดเลย ฟอร์มตัวคล้ายๆกับเป็น ascending triangle หรือว่ารูปสามเหลี่ยมทรงขาขึ้นเหมือนกันนะครับ ตัว ccet ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแนวรับ 6 บาทถ้วนเนี่ยต้องเอาให้อยู่นะครับ แล้วก็ไปลุ้นว่าจะผ่านแนวต้าน7บาท15 ได้เมื่อไหร่